มาชมสวนข้าวโพดกันนะคะ แม่จันสิริกับพาพี่น้องเฮามาชมสวนข้าวโพดสวยๆด้วยกัน สวนข้าวโพดแม่จ่อยจันสี เพิ่นปลูกข้าวโพดกำลังเป็นฝักแล้วจ้ะเป็นฝักแล้วสิได้อยู่ได้กินใกล้แล้วใกล้จะได้เก็บแล้ว เป็นอาทิตย์หนึ่งเพิ่นว่าเนาะค่ะก็สิได้เก็บไปต้มแล้ว สวนข้าวโพด ลมก็เย็นเย็นบรรยากาศก็ดีดีมาสวนข้าวโพดเนาะค่ะ มาชมบรรยากาศสดชื่นด้วยกันอยู่ในสวน สวนข้าวโพดพาพี่พาน้องเข้ามาชมเนาะค่ะ มาชมสวน ไปด้วยกันข้าวโพดก็งามงาม เนี่ยค่ะใกล้จะได้ถึงเวลาเก็บแล้ว ครีเอเตอร์คนบ้านๆพาไปนำสวนนำ สวนนำไฮ่นำนาเนาะค่ะ ชมไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยจักสิพาไปไสก็พาไปแต่นำสวน บรรยากาศก็ดี คลิปนี้แม่จันพามาบุกสวน <laughs> สวนข้าวโพดเนาะค่ะ รอชมคลิปต่อไปว่าแม่จันสิพาไปชมหยังเนาะค่ะสิพาไปไส ไปแต่นำสวนนี่ล่ะจ้าจักสิไปไสเนาะครีเอเตอร์คนบ้านนอกบ้านนา ก็เข้าในเมืองก็ถ่ายบ่ได้เนาะติดนั่นติดนี่เฮาก็ไปนำสวนนำทงไฮ่ทงนานี่ล่ะ เอาบรรยากาศธรรมชาติมาฝากพี่ฝากน้อง บ่ได้ไปในเมืองหรูหรานำเพิ่นดอกพี่น้องครีเอเตอร์บ้านนอกเฮาก็อยู่นำทงนำนามานำสวนนี่ล่ะนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งสวนข้าวโพดแม่จอยกำลังเป็นออกฝักแล้วงามๆใกล้สิได้ต้มได้กินแล้วจ้า ก็มานำกันกับน้องวันเพ็ญผิวดำ ฮัลโหล พุ่น ยืนอยู่พุ่นครีเอเตอร์มานำกันหลายท่านเด้อค่ะหลายคู่หลายคน มาสวนแม่จอยมื้อนี้ก็บรรยากาศดีก็เลยบ่ฮ้อนบ่เอาดอกพี่น้องบ่มีฮอดแดด พอมาถึงก็ 3-4 โมงแลงแล้วเนาะค่ะแดดเบิดแล้วบ่มีแดดแล้ว คือบรรยากาศดีอีหลีออกมาพุ่นทางหลังพุ่นเพิ่นก็สิเป็นหนองน้ำเพิ่นเป็นสระน้ำที่เพิ่นเอาน้ำมาใส่ข้าวโพดนี่ล่ะจ้ามาหดข้าวโพดหดผักเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นมีสระน้ำเนาะมีสระน้ำใหญ่แล้วเพิ่นก็ เฮ็ดปั่นน้ำขึ้นมาไดน้ำขึ้นมา โอ้เพิ่นเฮ็ดดีจ้ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดดีสมกับอันเพิ่นมาอยู่มาเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่อยู่ เพิ่นก็มีสปริงเกอร์เปิดไปพุ่นเด้เนาะเปิดน้ำใส่เพิ่นบ่ได้หดเด้อจ้ะเพิ่นก็ปล่อยน้ำไปพุ่นเห็นบ่ สายน้ำเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดคักอีหลีลงทุนหลายลงทุนเฮ็ดจริงเฮ็ดจังเฮ็ดแบบว่าเอาจริงเอาจังเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ขาย สมกับเพิ่นลงทุนอยู่เพิ่นขายแต่ละเทื่อนี่โอ้ยหลายหลายได้เงินหลายจ้ะพี่น้อง แม่จอยเนาะเพิ่นขายอยู่เบิดปี
ทักทายจ้า
ขายเบิดปีเลยพอขายรุ่นนี้แล้วเพิ่นก็ขายอีกรุ่นใหม่ไปเพิ่นก็ปลูกไปอีกเนาะค่ะ
สวยมากเลยนะคะ กลางวันไปเลยจ้า
ปลูกไปเรื่อยๆเนาะค่ะบ่หยุดบ่หย่อนจักเทื่อเพิ่นบ่อยู่บ่เซาเพิ่นขยันเฮ็ดอีหลี ขยันปลูกขยันเฮ็ด ขอบคุณในการรับชมนะคะ วิถีชีวิตครีเอเตอร์คนบ้านๆ ก็สินำเสนอคลิปต่อไปให้พี่น้องสร้างสรรค์ผลงานให้รับชมเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ